วันนี้พาเหล่ากงมากินน้ำเต้าหู้กับน้ำขิง เพราะว่าอาเหล่ากงต้องการเวลาจากโอเดตเพราะโอเดตอยากเป็นหลานเต็มเวลา เพราะว่าอาเหล่ากงน้อยใจ ที่โอเดตไม่มีเวลาให้เลยช่วงสงกรานต์ไม่พาไปล้วงโคยที่สีลมน้อยใจโทรมาเสียใจที่บอกว่า คิดว่าหนูไปเที่ยวสีลมแล้วหนูไม่ชวนอยากไปล้วงโคย
ดูนะ
เพราะว่า
เออได้ข่าวก็ยังพามาไปเลย
อาเหล่ากง อาเหล่าอาเหล่ากงอยากไปสีกับผู้ชายที่อ่า ที่สีลมน้อยใจโอเดตโอเดตไม่พาไปเพราะโอเดตนอนอย่างเดียวช่วงช่วงสงกรานต์ไม่ไปไหน
ตรงไหนมีผู้ชายเยอะๆไม่พาไปเลย
นี่น้องนวดมาดู อันนี้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ บัวลอยปะบัวลอยน้ำเต้าหู้น่ากินไหมทุกคนใหญ่มาก แล้วก็ ปลาท่องโก หนึ่งตัวอ่ะหนึ่งคำจิ้มนมข้น จิ้มนมข้นนะ นมข้นๆ ยั่วๆตอนดึกหลังปิดร้านอ่ะหนึ่งตัวแบบ กินเล็กๆไม่ไม่กินคำใหญ่ อือหือ หือ วันนี้มากันสามนาง เราอยากเป็นหลานเต็มเวลาก็เลยพาเหล่ากงมา แล้วก็ให้น้องนุ่นไปรับเหล่ากงมา น้องนุ่นกลับมาจากอะไรนะหัวหิน
กลับมาจากใต้ค่ะทุกคน
ขนมปังนึ่งแบบยั่วๆมากับเหล่ากงวันนี้
ยั่วๆค่ะทุกคน
อร่อยไหมคะเหล่ากง
เขาต้องยกอย่างนี้ใช่ไหม
หายหายน้อยใจยังเออคนจีนต้องซด ซดเลย
ซดดังๆสิ
ซดดังๆ
ฉันซดอย่างเงี้ย
ซดดังๆอ่ะซดระวังร้อนนะ ร้อนนะ นี่ลูกคนจีนจริงๆ เขาเป็นลูกคนจีน
ลูกคนจีนที่แท้ทรู
นุ่นไปที่ไหนมานะไปใต้เหรอ
อาหมวย อาหมวยเลย
ใช่ค่ะ
ไปเขาเรียกว่าอะไรไปกลับไปบ้าน
ไปบ้านคุณปู่
คุณปู่คุณย่า ดูดิ สังขยา น้องคุยสังขยาเร็วๆคุยเร็วๆน่ากินมากทุกคนปลาท่องโกะตัวใหญ่มาก น้องนุ่นขับรถเก่งมากทุกคนไปใต้แล้วเสร็จแล้วก็ไปหัวหินอีกแล้วก็กลับมารังสิตแล้วก็มารับโอเดตไปรับลุงมากิน ดูดิ
แล้วก็มาเมืองทอง
แล้วก็มาเมืองทอง น้องนุ่นทำหน้าที่หลานเต็มเวลาได้ดีมาก
จะไปไหนต่อสีลม
ๆอ่า
กลับบ้านนอน
ฮวงซุยลุงขอฮวงซุยลุงขอเป็นประหลัดขิดรู้หรือยัง
พรุ่งนี้ทำงาน รู้แล้ว
รู้แล้ว
ลงลงลง
เออลงลง
สีชมพูด้วยนะ
สีชมพูลงเป็นประหลัดขิด น้อย
เออก็ช่างกล้าช่างมั่นนะ
น้อยใจที่ไม่ไม่พาไปลงโคยงงมาก น้อยอกน้อยใจ
แล้วเขาก็มา
ใช่แล้วต้นทับทิมอ่ะต้องเก็บไว้ให้หนูนะ
เอาแล้วก็มาอ้วก อืม
ลูกทับทิมอ่ะเก็บไว้ให้หนู
อืมอืม
อืม หนูอยากกิน วันไหลพัทยายังไง วันไหลพัทยาวันที่สิบเก้าเริ่มนะ
เริ่ม เริ่ม
ชุดได้ยังคุณสีน้ำได้ยัง
ชุดเลยชุดเลย
นะ ไปเลยนะ
ชุดเลย
เดี๋ยวแม่จะแต่งตัวแบบฉ่ำๆฟาดหน้าแบบเลิศๆอาเหล่ากงไม่ได้ไปอาเหล่ากงเสียใจเพราะว่าทำงานแล้ว
วัน
<laughs>
เห็นบอกชุดเต็มทุกงานอะ <chuckles> เขานี่เตรียมชุดเต็มทุกงาน
ใช่ อร่อยไหมลุงอ่ะน้องนุ่นน้องนุ่นเป็นคนไม่กินหวานนะ กินอะไรไม่กินหวานแต่กินนมข้น <laughs> โอเค
ครับ
bye bye ซีน้อง bye bye
เจอกันใหม่ค่ะทุกคน
ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีวันสงกรานต์
สวัสดีจ้าวันสงกรานต์จ้า วันปีใหม่เมืองบ้านเรา
สวัสดีพระ สวัสดีวันสงกรานต์ภาษาอีสาน
อะฮะ
เร็ว ปิดคลิป
<chuckles>
พ่อแม่พี่น้อง
จำไม่ได้ ลืม
เอายายนี่ก็ได้เนาะอยู่กรุงเทพโดนแล้วบอก
<chuckles> มันอยู่กรุงเทพ จะ
อันนี้ติดคางสังขยาติดคาง
คิดออก เออ
ลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
ลุง
ก็ ปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขกาย สุขใจสุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
ร่ำรวยเงินทองกันเด้อจ้า
จ้า ของลุงแข็งไหม
มั่นมาน
แห่งจ้า
แข็ง
มั่นมานจ้า
<laughs> ลุงบอกว่าหลังๆมา แข็งบ่อย
อา
<laughs> น้องโน่นแข็งบ่อย
<chuckles> แข่งตลอด
<laughs> แรงมาก
แห่งแซ่บอีหลี
เออ